สวัสดีครับสำบายดีเบิดสุผู้สุคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยวันนี้พามาเบิ่งทางด่วน ความงามความสวยของหลอดไฟพี่น้องเอ้ยโอ้โตน้ำไหลไฟสว่างทางด่วน งามคักอีหลีหลอดไฟพี่น้องเอ้ย หุ่งสว่าง ไปอย่างสะดวกสบาย เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องถนน สุดยอดอีหลีอหลอ คือใส่หลอดไฟหลายแท้กิเดกกะดอ มันบ่เปลืองไฟบ่แนวนี้ เบิ่งเอาเบิ่งเอาทุกคน บ่าวทองละสะออนอีหลีอหลอ สะออนหลอดไฟ ความมันงาม แล้วก็สะออนถนนนำความมันกว้าง ความมันนิ่มนวล โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
ความสว่างของหลอดไฟนี่นะอ้าย
นะ
ทะลุออกไปฮอดนอกเนี่ยดาวเทียมถ่ายได้เด้
แมน
ประเทศไทยเนี่ยถ้าเบิ่งจากด้านจากดาวเทียมนะโอ้โหสว่างไสวเลย
สว่างไสวเลยยังเป็นตาสะออนอีหลี
นี่แหละพี่น้องนี่คือถนนของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออกนะฮะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาฝั่งตะวันตกนะพี่น้องนะก็ถือว่าเส้นทางนี้สามารถไปทะลุเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสิบสี่ถนนบางนาตราดในบางไกลเอ้ยบางบางทอง
อ่า อ่า
<laughs>
ปาดโถความงามแต่ว่าอยู่อ่าฝั่งข้างนอกน่ะรถติดติดพี่น้อง
แม่นบ่
แม่น อยู่ทางนอกมันเป็นไอ้ ทางธรรมดาเด้อันนี้เป็นทางด่วนที่วิ่งอยู่เลนในนี่ เป็นทางด่วน พูนข้างนอกนี่รถหนาแน่นเลย
อันนั้นเลยบ่อ้าย
หนาแน่นเลยติดขัด แบบ สุดยอดเลยนะ
แต่ที่ว่าวันนี้เฮามาแต่ไสอ้ายเฮาสิไปไสเนี่ย
มือนี่นี่มาแต่พุ่นแหละมาแต่อ่า บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะ
แม่น
อันนี้เฮาฮอดไสแล้ว
อันนี้ฮอด โอ้ยข่อยบ่ฮู้ดอกมึนตึบ
อันนี้คือเฮาสิกลับฮอดสมุทรปราการแล้ว
โอ้ สิฮอดสมุทรปราการโอ้สิฮอดสิฮอดห้องแล้ว
แม่น ถูกต้องแล้วอ้าย
สิฮอดห้องแล้วแต่ว่าเห็นเห็นเห็นไอ้รถไฟมันงาม
กะ ฮะ เห็นรถไฟงาม
แม่นปกติสิมาแต่กลางวัน
โอ
มันก็เห็นแบบปกตินี่แหละแต่ว่าตอนนี้มากลางคืนป๋าเห็นรถไฟก็แหละสะออน
้ สะอ้อนติอ้ายเอ๋ย
สะออนอีหลีเพราะว่ารถไฟมันหลาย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 คักหลายขนาดแล้วก็หุ่งสว่างแบบ
ปาด
สะอาดงามตา
โอ้ยอ้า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 ย
ฮะ
แล้วรถไฟหลายปานนี้นะ เพิ่นเปิดจั่งซี้นะ อ้ายว่าค่าไฟสิจักบาท
โอ้ข่อยว่าคือสิแพงเติบอยู่
ติ
แต่ว่าข่อยก็กล้าบ่ถือ ข่อยว่า เฉพาะคืนเดียวนี่น่าจะเป็นหมื่นแล้วมั้ง
ปาด
เอาอีหลีเด้เพราะว่ามันหลายเด้
เพิ่นเปิดไฟตลอดตั้งแต่พุ่นเลยอ้ายตั้งแต่ทางเข้ามาจากพุ่นน่ะกาหมายเลขหนึ่งบ่
แม่น
แต่วังน้อยบ่
พูนเบิ่งเบิ่งเอานี่พุ่นทางนอกนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวพุ่นน่ะ
ฮอดพี่ป๊าดโธ่ มีอีกหม้องหนึ่งสิให้อ้ายเบิ่งความอลังการอีกอ้ายตรงนี้
มองใดอีก
แยกนี้อ้ายเป็นแยกวัดสนุตตรงแยกบางอ่าเมกะบางนาเด้
มองใด
นี่แหละด้านหน้าเฮานี่แหละจะเชื่อมต่อกันไปข้ามถนนบางนาตราด
แม่นติ
ข้ามถนนหมายเลขสามสิบสี่แล้วก็ลอดใต้ทางมอเตอร์เวย์
ป๊าด
อ่า บุรพาวิถี
โอ้แม่นติ
ทางด่วนนะ มอเตอร์เวย์หรือหรือหรือโทเวย์ก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนะ
อ่า
บุรพาวิถีนะฮะนี่อ้ายตรงนี้เนี่ย
ป๊าดโธ่
สว่างไสวเลยเห็นบ่
ทางทำไมมันกว้างคักอีหลี
กว้างบ่กว้างบ่
กว้างกว้างกว้างสุดยอดเลย
กว้างป้ายก็ชัดเจน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องรถมัน รถมันรถมันแล่นฮะ
อ้าย เจ้าเลี้ยวเห็นไกลๆห้างอีเกียเมกะบางนาเด้
ป๊าแม่นติ
แม่นพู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 น
ป๊า ดโธ่พุ่นไฟคือหลายแท้พี่น้อง
เออสว่างไสวเลย
โอ้ยอย่างกับสนามบินเลย
โว้ว
หลอดไฟนี่
ว่าซั่นบ่อ้าย
แม่นนี่ความมันโอ้ยทำไมมันหลายมันกว้างคักอีหลี
นี่ฝั่งนี่ฝั่งนี่ฝั่งขวามือเนี่ยขึ้นไปเชื่อมต่อกับ อ่าถนนหรือว่าทางทางด่วนนะ
โอ
โทเวนะ
้
อ่าโทเวบุรพาวิถี
แม่นติ
ไปชลบุรีเนี่ยเขาจะข้ามถนนบางนาตราดแล้ว ถนนเทพรัตน์
ป๊าดทุกทางคือหลายแท้บ่องนี่
ฮะ
คือหลายแท้ทางนี่บ่องนี่
<laughs> หลายบ่
ป๊าดโธ่
โอ
มันแม่นอีหยัง้วะอันนี้มันคือหลายแท้
โพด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 
โคตรๆงอๆเงี่ยวๆทั้งเทิงทั้งลุ่มป๊า
ปาดโธ
ดดูไปจั่ง่ใดล่ะบัดนี้
ไปจังไหนล่ะบัดนี้
ป๊าดโธ่
งงเลยบ่
อันนี้เราอยู่ทางเทิงแต่ว่านี่
แม่น
ก็ยังมีทางเทิงอีกบัดนี้
มีทั้งเทิงอีก
อ๋อ
โอ้โห
โธ่มันจักสั่นวะนี่ถนนนี่
คุณน่ะรถแล่นพุ่นน่ะโอ้ยสามชั้นสี่ชั้นบ่รวมใต้ดินได้อ้าย
พู้นนะป๊า ดโธ่ แม่นติ
ป๊าดสว่างไสว
ป๊าดโธ่สุดยอดอีหลีสว่างไสวโอ้ยพู้น
สุดยอดขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย
ป๊า ดโธ่ทางก็จั่งแม่นมันกว้างอีหลีอีหลอพู้น
จักตะเลนพุ่น
ป๊า
ห้างใหญ่อีเกียบ่ ห้างเมกะบางนา
ดโธ่ โอ้ยสุดยอดอีหลีพู้น ไฟก็แดงหึงเลยรถความมันหลาย
สุดยอดบ่อ้ายสุดยอดบ่อ้าย
ป๊าดโธ่สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
จักสิว่าจั่งใดพู้นไฟ
ฮอดด่านจ่ายเงินแล้วบ่นี่
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ป๊าดโธ่
ไปต่อรถติดบ่พวน
โอ้ยรถติดเป็นติดทุกคน อู้ห้างทำไมมันใหญ่คัก ห้างอิหยังวะนี่
ห้างเมกะบางนา
โอ้เมกะบางนา
เออรถคือติดแท้เนาะรถคือหลายแท้เนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
โอ้ติด ติดคักอีหลี รถรถแน่น
เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปทาง สมุทรปราการไป
เออ
สร้างสามเสียนสำโรงนะจะมุ่งหน้าไปเอาง่ายๆคืออันนี้ถนนกาญจนา หมายเลขเก้าฝั่งตะวันตกที่จะมุ่งหน้าไป บางขุนเทียนนาย
โอ้
ตอนที่ว่ารถติดแล้วเยอะแยะหลายมากมายอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะติดเอียงเนาะติดเอียงเนาะ
ว้าโธ่ มันติดอิหยังอันนี้มันมีอุบัติเหตุเนาะ อุบัติเหตุบ่
โอ้ยดีทุกท่านเอ๋ยนี่คือประเทศไทย
ป๊าโธ่
นี่คือเมืองไทยนะนี่คืออรรถรสของการจราจร
ขนาด ขนาดทางกว้างทางใหญ่นะนี่ยังติด คันทางแคบๆน้อยๆสิขนาดใดนี่รถเขามันหลาย โอ้ยติดขัดอิงนิ่งเลย
อิงมิ่งเลยบ่ไอ้
อิงนิ่งเลยไปบ่ได้
โอ้ย
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ประเทศไทย เบิ่งซอยเนี่ย
พุ่น ตึกก็สูงไฟก็สว่าง ก็เลยสะออนสะออนอีหลี
ติดเอียงเด้รถเนาะพี่น้องเอ้ย
โพนโพนโพนพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่
ลองไปเบิ่งฮอดไส ติดจังไดว่ากันไปเด้อ
มาติดหยังน้อนี่อุบัติเหตุบ่พี่น้องเอ้ย
รถหลายถนนหลายรถก็หลาย
โพน รถก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
ปาดโถโถโถปาดโถปาดโถ
ป๊าดโธ่ พุ่นนะ จี้ตูดกันพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ค่อยๆตืด
ต้องระมัดระวังในการเดินทางก็แล้วกัน
ระมัดระวังรถมันหลาย การสัญจร ใจร้อนบ่ได้ ค่อยไปค่อยมา อันตราย ป๊าดโธ่อ้าวเริ่มเคลื่อนตัวแล้วพี่น้อง
อืมขึ้นเยอะขึ้นเยอะเกินตัวไปทีเดียวเลย
เนี่ยจึกอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เกิดอะไรขึ้น
เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละเอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากมาตอนพี่น้องรถมันติดหลาย เอา ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าเนาะพี่น้อง เอา ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย